สวัสดีครับกลับมาผม Bankgarmo เกม caster วันนี้ก็ยังอยู่กับโปรเจกต์ของ Visual Novel ซึ่งหนึ่งใน Subscriber ของผมได้ request มาครับ ชื่อคุณอะไรนะใน Facebook รู้สึกว่าจะซิปมาซิปเกมนี้ไหมผมครับ ใช้ชื่อว่า T O Lightning Fast อะไรสักอย่างป่ะอืมเร็วกว่าสายฟ้าอะไรทำนองนี้ป่ะเออครับ ซึ่งเป็นคนที่ติดตามงานผมมาสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็คอยให้กำลังใจผมมาตลอดก็ได้โอกาสแล้วก็ขอขอบคุณครับผมที่ติดตามนะ อืมไหนๆก็เขา request มาผมก็มีเวลาพอดีก็เลยโอเคครับเดี๋ยวผม cast ให้ได้นะ อืมก็เกมที่ผมไม่รู้แล้วก็อย่างที่บอกครับเขา request มาผมไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเกมนี้เลยนะ ไม่รู้ว่าเกมนี้มันดีหรือว่าเกมนี้เขาทำเองอะไรเขาถึงได้ request มา ใช่ป่ะเขาทำเองป่ะ Sleeping Blue ใช่ชื่อคุณป่ะ ไม่น่าใช่นะ <laughs> ก็เป็นเกมความโดดเดี่ยวครับผมอยู่คนเดียวอีกแล้ว โดดเดี่ยวเดียวดาย จึงเลือกซิว่าจะใช้ชีวิตอย่างไรต่อไปอืมผมไม่รู้นะว่าเกมนี้สนุกหรืออะไรเขาถึงได้ request มาแต่ผมจะลองดูแล้วกันครับ ก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับที่ติดตามและให้กำลังใจตลอดนะขอบคุณมากครับผมเดี๋ยวผมจะเล่นให้แล้วนะโอเค let's go เริ่มเล่นเลยดีกว่า อืม เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมเบาเสียงเดี๋ยวต้องเบาก่อนนิดนึงว้าเกม ซาวอังกฤษด้วยครับ <laughs> โอเคเบาเสียงกัน โดดเดี่ยวอีกครั้ง น้ำตาที่ไหลรินถูกทอดทิ้งถูกหักหลังถูกทรยศนี่หรือที่เรียกว่าชีวิต โหทำไมมันเปิดมาได้รันทดขนาดนี้ <laughs> โห เส้นทางข้างหน้าช่างมืดมิดเหลือเกินฉันควรไปทางไหนดีนะ เมื่อไหร่จะหยุดสักทีนะชีวิตแบบนี้ อืม คากามายลินเลนป่ะครับเออผมจำได้นั่นเป็นเงาของตัวละครในมิกุป่ะคากามิเนะลินเลนอะไรสักอย่าง ตายตายไปสักก็ดีเอ้า คุณผู้เล่นอ๋อนี่อ่าเราไม่ใช่คนนี้ครับเราเป็นผู้เล่นโอเค งั้นผมก็รับเหมือนเฮ้ยใครกันมาเล่นเปียโนวะใครกันที่มาร้องเพลงเฮ้ยแล้วฉันอยู่ไหนวะเนี่ยเอ้าทำไงดีวะมีเงาคนอยู่ตรงนั้นด้วยเอ้าคนที่เล่นเปียโนแน่ๆเลยอืม เอาทำไงดี อืม ก็เขาเล่นอยู่บอกครับเป็นผมผมคงไม่กล้าไปรบกวนตัดจบตอนที่เขากำลังเล่นอยู่นะก็คงต้องนั่งฟังก่อนละอืมขอฟังก่อนครับ อืม เอาเมื่อบทเพลงจบไฟก็พลันดับหมดมีคนเอามือมาปิดตาคุณคุณรู้สึกแปลกไหมเอา ใครมามาเล่นจ้าเอ๋อะไรแถวนี้เนี่ย คุณเป็นใครอ่ะ อ่ะเฮ้ยแล้วแวบมาได้ไงเราคือเรานั่งยืนฟังอยู่ข้างหน้าไม่ใช่เหรอแล้วเขาแวบมาข้างหลังเราปิดตาได้ไงวะฉันก็คือคนที่เล่นเปียโนให้เธอฟังไงอีกแป๊บเดียวความสว่างก็จะมาแล้วนะผู้หลงทางอ่ะแล้วกูหลงทางตอนไหนเนี่ย เดี๋ยวมาดูครับเป็นไง จู่ๆแสงไฟก็ฉายแสงออกมาจนคุณแสบตาเล็กน้อยสิ่งที่คุณเห็นคืออะไรเอ่ยอุ้ย หอกหัก เล่นอะไรเนี่ย อ้าวอ้าวโหโหเสียงดนตรีอยู่ๆก็จริงจังขึ้นมาครับ ตกใจเหรอผู้หลงทางชื่อของฉันคือ Lonely ที่แปลว่าความโดดเดี่ยวยินดีที่รู้จัก อืม ตรงตัวดีนะ ยินดีได้รู้จักยินดีรู้จักมันคุยกับเราอย่างไงคุยกับเราเออ คุณจำใจเอามือที่สั่นระริกของคุณไปสัมผัสกับมือของโลลี่เป็นการทักทาย รู้สึกอะไรไหมล่ะ มันทั้งเย็นเฉียบและน่ากลัว อืม อยากฟังบทเพลงแห่งความเดียวดายอีกไหมผู้หลงทาง ไม่ครับ <laughs> จะฟังทำไมอ่ะ ไม่อ่ะ <laughs> อ้าว ทำไมไม่อยากฟังล่ะ อ้าว ก็ อุ้ย <laughs> เออ ก็ ก็ ก็มัน ทำไมมันหดหู่ไปเปล่า เล่น เราเล่นบทเพลงที่มันสังสรรค์อะไรอย่างงี้เปล่า เออ มี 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 ไม่ใช่แล้ว ทำไมไม่อยากฟัง เออ ขอฉันหยุดเจอสักครั้งเถอะความเดียวดายน่ะ ไม่ ฉันจะ ฉันจะต้องมีแค่ความสุขความสุขเท่านั้น เออ คำอันที่หนึ่งนี่เหมือนกับว่าเราแสดงว่าเรามีความเดียวดายอยู่นิดนึง ให้เขาเขารู้ อันที่สองนี่คือปฏิเสธแบบปั๊บปั๊บปั๊บเลยอะ ซึ่งผมว่าจะต้องมีอะไรร้ายๆเกิดขึ้นแน่เลย ดังนั้นอย่าเพิ่งปฏิเสธแบบตัดขาดเลยครับ เราค่อยๆกล่อมไปเบาๆดีกว่า เดี๋ยวจะมีเรื่องร้ายอะไรเกิดขึ้นนะ อืม ขอฉันหยุดเจอสักครั้งเถอะความเดียวดายนะ อืม อะไรประมาณนี้ อ้าว คุณกลับมาโดยไม่รู้ความหมายของคำว่าโดดเดี่ยว คุณหนีไปก่อนได้รับรู้ความจริง คุณกลัวการพบเจอกับความผิดหวัง จงอย่ากลัวมัน เจ้าขาวไปเจอมันเถอะ นี่ ending ใช่ไหมเนี่ย กำ อ๋อ เกมนี้คือเกมที่เราต้องเรียนรู้ความโดดเดี่ยว ดังนั้นเราต้องซึมซับเข้าไปในความโดดเดี่ยวใช่ไหม ถ้าเราเลือกหลีกหนีมาก็คือจบ โอเค ผมเข้าใจแล้ว อืม งั้นก็มา อีกรอบหนึ่ง เนี่ย ก็เงา เงามันจะเป็นอย่างนี้เลยตอนแรก พอโผล่มากลายเป็นผีตาโบได้ไงวะ คงนั่งฟังให้จบก่อนครับ อืม อืม หวัดดี อยากฟังก็ได้ไหม โอเค อยาก อยาก อืม เป็นไง อืม โลนลี่เดินเข้าไปนั่งหน้าเปียโนบรรเลงบทเพลงอีกครั้ง และมันยังคงความโดดเดี่ยวเหมือนเดิม อืม แต่ sound ประมาณนี้เหรอ ถ้าพูดถึง sound ที่ผมกำลังฟังอย่างนี้ก็ไม่ ไม่โดด ไม่เชิงโดดเดี่ยวเท่าไหร่นะครับ ดูเหมือนค่อยๆมีความหวังอะไรขึ้นมานิดนึงอ่ะ เออ เป็นความรู้สึกที่ผมได้ฟังนะ อืม มี taste ในการฟังเสียงดนตรีด้วยไหม เออ อืม เนี่ย มันก็ไม่ได้เหงาขนาดนั้นนะ อืม เออ เออ พอเดี๋ยว ทำไมคุณถึงเล่นแต่เพลงแบบนี้อ่ะ เงียบ มีสมาธิอยู่วะ เออ ไม่ตอบก็ไม่แปะ อ๋อ คงเพราะฉันชินแล้วเหรอมั้ง แล้วทำไมเธอถึงเลือกที่จะฟังล่ะ เอ้า ก็ต้องเรียนรู้ความโดดเดี่ยวของเธอไง เลือกที่ฟังล่ะ ก็คงชินแล้วเหมือนกันเนี่ยแล้วต้องตอบแบบผู้ซึมซาบความโดดเดี่ยวครับ อืม เฮ้อ โอ้ ได้จูบด้วยเยี่ยม เธอเดินเข้าไปจุมพิตที่หน้าผากคุณก่อนที่ทุกอย่างจะมืดมิดลง พริบตาเดียวคุณก็พบว่าคุณอยู่ที่ฮะ อ้าว คนนั้นใครครับ เนี่ย <laughs> อย่าไปสนใจแล้วกัน โห นี่ห้องสมุดเมืองไทยใช่ไหมเนี่ย นี่เย็นแล้วนะ นอนอยู่ได้เป็นหมูหรือไง อ้าวเพื่อนของคุณ อ๋อ นี่เราหลับฝันไปเหรอ คุณพบว่าคุณนอนทับหนังสือที่เลือกเอาไว้ในร้านหนังสือกับเพื่อน อืม ฝันเหรอ เอ๊ะ กระดาษนี้มันอะไรอ่ะ หืม ในกองหนังสือของคุณมีจดหมายแปลกๆสอดเอาไว้จ่าหน้าเขียนถึงคุณและผู้ส่งคือโรลี่ โอ้ ไม่ใช่ฝันซะทีเดียวใช่ไหม โรลี่เหรอ รีบเปิดดีกว่า อืม ถึงผู้หลงทาง คุณคงตื่นมาแล้วอ่านจดหมายนี้แล้ว ฉันดีใจมากที่คุณอยากฟังบทเพลงของฉัน ฉันมีสิ่งที่อยากให้คุณลองเขียนคำตอบให้ฉันดูหน่อย มันอาจจะเป็นเรื่องไร้สาระ แต่ฉันอยากให้คุณตอบมาให้ฉันอ่านและให้คุณคิดจริงๆ อืม คำถามความ โอ้ โอ้ โอ้โห เขียนกันอย่างนี้เลยเหรอ โฮลี่เชียดนี่ไม่ไม่เหนียวไก่ชุย <laughs> กูจะหลุดพูดคำว่าเหนียวไก่ตลอดเลยนะ เออ โห อย่าบอกนะว่าคนทำนี่เซตคำตอบเอาไว้หลายอย่างเลย ถ้าเขาเซตคำตอบว่าถ้าเราพิมพ์ไว้ตรงนี้แล้วจะไปตรงนี้ตรงนี้หลายๆคำนะ ผมจะโคตรนับถือเลยอะ ความโดดเดี่ยวคืออะไรอะ อืม ฉิบหอยแล้ว ความโดดเดี่ยวก็คือความเหงาไม่มีใครถูกป่ะครับ เออ ความโดดเดี่ยวคือความเหงา ได้ป่าวะ เพราะมันก็เป็นความหมายเดียวความโดดเดี่ยวถูกป่ะครับ ความ เหงาอ่ะ ลองดูครับ รู้จักกับความโดดเดี่ยว คุณมีความกล้า คุณไม่กลัวความผิดหวังเลยน่าชื่นชมจริง พยายามต่อไป อืม เอา กรรมของเวร มันก็ดูจะ happy ขึ้นจากเมื่อกี้นะครับ แต่ว่ายังไม่สุดอะผมขอขออีกทีแล้วกัน อืม คือมันก็มีปรัชญาแฝงความหมายอะไรลึกๆได้ดีนะครับ อืม เป็นเกมที่ลึกซึ้งอ่ะ ผมว่าลึกซึ้งอยู่ อืม แต่มันจะมีฉากจบที่ epic กว่านี้ไหมอ่ะ ผมไม่รู้นะ อืม ฟังจนจบ ลองถามคราวนี้ลองถามดูบ้างครับ อืม เออ สวัสดีคุณช่วยบอกได้ไหมว่าที่นี่ที่ไหนอ่ะ อ่า เลนนิ่ง เออ คือ อ้าวนิ่ง อยากเจอฉันงั้นเหรอคือผู้หลงทางเปล่าไม่ได้เจอ <laughs> แต่อยากเจอก็ได้ เออ เออ มั้ง <laughs> คนเล่นเปียโนหันหน้ามาหาคุณสิ่งคุณเห็นคือ ผีตาโบ <laughs> กำตกใจเหรอผู้หลงทางที่ฉันคือโรลลี่ไปข้อโดดเดี่ยวเยอะ อันนี้รู้สึกจะเป็นอย่างเดิมนะ อืม ใช่ครับ อันนี้เป็นอย่างอันนั้นเดิมอยู่ อยากฟังไหม ถ้าไม่อยากฟังก็จบก็ต้องลองตอบอยากไปก่อน อืม โอเค งั้นก็อันนี้ก็คงจะเป็นอันสุดท้ายแล้วมั้งที่ว่าจะเลือกทางแยก ชินเหมือนกันไม่ใช่กันต้องไม่มีเหตุผล เราเราตอบไม่มีเหตุผลบ้างครับ เป็นไง อืม อ๋อ จุมพิษเหมือนเดิมครับ แต่ว่าเราจะมาอยู่ที่ไหน อาจจะต่างไปป่ะ อ้าวก็อยู่ที่เดิมนี่ อ้าว อ้าว คุณนอนทับร้านหนังสือที่เลือกไว้ร้านหนังสือกับเพื่อน lonely อืม เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิม อืม ความโดดเดี่ยวคืออะไรอ่ะ ความโดดเดี่ยวคือ lonely ได้ไหม ผมจะลองดูแล้วกัน lonely นะ โอเคครับ ผมคิดว่ามันควรจะจบแค่นี้แหละ งั้นก็ ก็ขอบคุณสำหรับเกมที่ request มานะครับ ก็ เป็นเกมที่ค่อนข้างมีปรัชญาลึกซึ้งนะ ผมค่อนข้างชอบอยู่อ่ะ อืม ก็ขอบคุณที่ request มาครับ คุณ True Lightning Fast แล้วก็ขอบคุณที่สนับสนุนผมมาตลอดนะ อืม ก็ใครมีเกม request ครับ บอกได้ครับ แต่ว่า <laughs> ก็ก็ลองดูครับ ผมเล่นได้ก็จะเล่นนะ ถ้าเล่นไม่ได้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะ โอเคครับ ก็ขอบคุณที่รับชมครับผม ไว้เจอกันใหม่ part หน้า ผม Bankgarmo เกมแคสเตอร์นะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ